สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เรามาสรุป หวยไซง่อนกันนะคะ สำหรับไซง่อนเมื่อวานนี้ของเราก็เข้าบนล่างเลยนะ ก็เข้าห้าหนึ่ง ล่างสามเจ็ดบนตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ สำหรับใครที่ติดตามเรา หวยไซง่อนเราเข้าติดต่อกันสองวันแล้วนะคะ ตั้งแต่ลงคลิปมา สำหรับวันที่หก ก็คือวันนี้ แนวทางหวยไซง่อนก็มีดังนี้คือ สำหรับวันที่หกนะคะ มีเด่นแปด กับหนึ่ง ก็มีแปดหนึ่ง แปดสองแปดห้าแปดเจ็ด หนึ่งก็มีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก ตัวรอง ก็มีเก้าสองมีเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าแปด สองก็สองศูนย์สองสี่สองห้าสองเก้า ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกคนนะ ที่ติดตามคลิปของเราอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะเราจะได้ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ ชมตลอด สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกคนนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังค่ะ สวัสดีค่ะ